เธอแต่งงานกับชายที่ไร้หัวใจ และคิดว่าแค่ฆ่าเขาทุกอย่างจะจบ แต่เมื่อเธอเปิดกล่องไม้ที่ห้ามแตะ สามีของเธอ ก็กลับมา ทั้งที่เขาตายไปแล้ว เสียงกระซิบใต้พื้นบ้าน กลิ่นเน่า ภาพถ่ายที่เปลี่ยนไป บ้านหลังนี้กำลังกลืนเธอช้า ฮ่าฮะ นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของรักร้าย แต่มันคือพันธะ ที่ไม่มีวันปลดปล่อยได้อีกเลย พันธะร้ายสามีไร้ใจ เสียงฝนกระทบหลังคาอย่างสม่ำเสมอ กลิ่นอับของผ้าม่านเปียกน้ำลอยวนในอากาศ ร่างของหญิงสาวนั่งแน่นิ่งอยู่กลางห้องนั่งเล่น เธอสวมชุดนอนลูกไม้สีขาว เส้นผมยาวชื้นเปียกแนบใบหน้า ดวงตาเบิกกว้างจ้องมองหน้าจอโทรทัศน์ที่ดับไปนานแล้ว ความเงียบในบ้านราวกับถูกปิดผนึก มีเพียงเสียงลมหายใจที่ติดขัด กับเสียงสั่นของโทรศัพท์เครื่องหนึ่งที่ตกอยู่ใต้โซฟา เธอไม่ขยับ ไม่กระพริบตา ราวกับถูกตรึงไว้ด้วยภาพในความทรงจำ เมื่อ2 ชั่วโมงก่อน เธอยังอยู่ในครัว เตรียมอาหารเย็นอย่างพิถีพิถัน มือของเธอสั่นเล็กน้อย ขณะหยิบมีดหั่นผัก แต่เธอก็ฝืนยิ้ม เพราะเขาจะกลับบ้านวันนี้ เขา สามีของเธอ ผู้ชายที่ไม่เคยสัมผัสมือเธออย่างอ่อนโยน ผู้ชายที่ไม่เคยมองตาเธอเมื่อพูดคุย ผู้ชายที่พ่อแม่จับคลุมถุงชนให้แต่งงานด้วยกัน เสียงรถหรูจอดหน้าบ้าน เธอรีบเช็ดมือ ปรับผมให้เข้าที่ ประตูเปิด เขาเดินเข้ามา ในมือไม่ได้มีแค่กระเป๋าทำงาน แต่มีกล่องสีดำเล็ก ฮ่าฮะ ผูกโบสีเงิน เธอยิ้ม ใจเต้นแรง คิดว่าอาจเป็นแหวน หรือกุญแจบ้านหลังใหม่ หรือบางอย่างที่แสดงว่าเขาเริ่มยอมรับเธอ เขายื่นกล่องให้ แต่ไม่มองหน้า ไม่พูดคำใด เธอเปิดกล่องด้วยมือที่สั่นเล็กน้อย ภายในคือกุญแจ กุญแจบ้านหลังนี้ เขาเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงเย็นชา เธออยู่ที่นี่คนเดียวไปเถอะ เธอชะงัก หัวใจร่วงหล่นไปที่พื้น เขาหยิบซองเอกสารจากกระเป๋า วางไว้บนโต๊ะ หันหลังเดินขึ้นบันได เอกสารในซองคือหนังสือมอบอำนาจ และเอกสารเปลี่ยนชื่อเจ้าของบ้าน เสียงรองเท้าหนังของเขาดังลงบันไดอีกครั้ง เขาถือกระเป๋าเดินทางใบใหญ่ เดินออกจากบ้านโดยไม่แม้แต่หันมามอง น้ำฝนเริ่มซึมเข้ามาทางหน้าต่าง เธอยังยืนนิ่ง ริมฝีปากแห้งผาก มองไปที่กล่องกุญแจบนโต๊ะ ในขณะนั้นเอง โทรศัพท์ใต้โซฟาก็เริ่มสั่นอีกครั้ง เธอก้มลงหยิบ หน้าจอแสดงชื่อของผู้หญิงคนหนึ่ง ชื่อที่เธอไม่รู้จัก แต่รูปโปรไฟล์กลับเป็นภาพของผู้หญิงกำลังนอนพิงไหล่ของเขา เธอกดรับสาย เสียงผู้หญิงปลายสายถามอย่างตื่นเต้น พี่เขาออกไปหรือยังคะ เธอไม่ตอบ มือที่ถือโทรศัพท์เริ่มเย็นเฉียบ สายตาจับจ้องภาพบนหน้าจอที่ยังค้างอยู่ เสียงฝนตกหนักขึ้นเรื่อย ฮ่าฮะ กลิ่นเลือดจางๆเริ่มโชยออกมาจากถุงดำใบหนึ่ง ที่วางอยู่หลังประตูห้องเก็บของ ในถุงนั้น ไม่ใช่ขยะ แต่เป็นบางสิ่งที่ไม่ควรอยู่ในบ้านหลังนี้อีกต่อไป เสียงนาฬิกาตีบอกเวลาเที่ยงคืน บ้านทั้งหลังตกอยู่ในความมืด ยกเว้นแสงไฟสลัวจากห้องครัว ที่ส่องให้เห็นรอยเท้าเปื้อนเลือด ลากยาวไปถึงโต๊ะกลางห้องนั่งเล่น และใต้โต๊ะนั้น มีบางอย่างเคลื่อนไหวเล็กน้อย เหมือนมือของใครบางคน ที่ยังไม่หยุดดิ้นรน เสียงฝนยังคงตกไม่หยุด และในห้องนั่งเล่น เธอเอนตัวพิงโซฟา พร้อมรอยยิ้มจางๆบนใบหน้า รอยยิ้มที่ไม่มีใครเคยเห็นมาก่อน แม้แต่เขา เธอยกโทรศัพท์ขึ้น กดโทรกลับไปยังหมายเลขเดิม เสียงปลายสายรับด้วยน้ำเสียงสดใส ฮัลโหลพี่คะ เธอพูดเพียงคำเดียว เสียงต่ำ เรียบ และเยือกเย็น มาเอาศพคืนไปสิ เงียบงันทั้งปลายสาย เงียบงันทั้งบ้าน มีเพียงเสียงฝนที่เริ่มเปลี่ยนเป็นเสียงฟ้าคำราม เหมือนโลกทั้งใบกำลังกลั้นหายใจ เสียงสายตัดไปทันที ไม่มีคำตอบกลับมา เพียงความเงียบที่แน่นิ่ง เหมือนปลายสายรับรู้ถึงบางสิ่ง บางสิ่งที่ไม่มีทางย้อนกลับ เธอวางโทรศัพท์ลงบนโต๊ะ เสียงปลายนิ้วกระทบกับไม้แข็ง ดังก้องในความเงียบ แสงฟ้าแลบวาบผ่านหน้าต่าง เผยให้เห็นเงาของร่างหนึ่ง ที่ยังนอนขดอยู่ใต้โต๊ะ ไร้การขยับ เลือดค่อยๆไหลซึมออกจากผ้าคลุม หยดลงพื้น ทีละหยด จนพรมสีขาวกลายเป็นสีสนิม เธอลุกขึ้น เดินผ่านครัว ปลายเท้าเปลือยเปล่าสัมผัสกับพื้นเย็นเฉียบ มือของเธอลากปลายมีด เสียงโลหะขูดกับกระเบื้อง ลากยาวตามหลัง เธอหยุดที่หน้ากระจกในห้องน้ำ สบตากับเงาตัวเอง ดวงตาของหญิงสาวคู่นั้น ไม่หลงเหลือแววอ่อนโยนอีกต่อไป ริมฝีปากแต่แต้มไปด้วยรอยยิ้มเล็กน้อย ไม่ใช่เพราะความสุข แต่เป็นการปลดปล่อย เสียงเคาะประตูดังขึ้นทันที3 ครั้ง ช้า หนักแน่น เหมือนมีใครยืนอยู่หน้าบ้าน เธอไม่ขยับ ไม่เดินไปเปิด เพียงยืนอยู่หน้ากระจก ฟังเสียงเคาะประตูที่ดังขึ้นอีกครั้ง ครั้งนี้แรงกว่าเดิม ตามมาด้วยเสียงผู้หญิงตะโกน เปิดประตูฉันรู้ว่าเธออยู่ในนั้น เธอหันหน้าออกจากกระจก เดินไปที่ประตู แต่ไม่ได้เปิดทันที เธอแนบหูฟัง เสียงฝนยังตก แต่เบื้องหลังเสียงฝนนั้น มีเสียงหายใจหนัก ฮ่าฮะ และเสียงอีกเสียงหนึ่ง เบาและแผ่ว เหมือนเสียงเด็ก ที่กำลังร้องไห้อยู่ใกล้ประตู ดวงตาเธอเบิกกว้าง ขาทั้งสองข้างแข็งทื่อ เพราะเธออาศัยอยู่ที่นี่คนเดียว เธอไม่เคยมีลูก และไม่มีเด็กคนไหนควรอยู่ที่นี่ เสียงเคาะดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้เร็ว รัว เหมือนใครบางคนพยายามจะพังประตูเข้ามา เธอสูดลมหายใจลึก มือจับลูกบิดแน่น แต่ยังไม่เปิด เพราะเธอเพิ่งนึกขึ้นได้ บ้านหลังนี้ ไม่มีรั้ว ไม่มีกล้องวงจรปิด และที่น่ากลัวที่สุด คือเธอล็อกประตูหน้าบ้านไปตั้งแต่ก่อนฝนจะตก แล้วใคร ที่อยู่หน้าประตูนั้น เสียงฝนกระหน่ำหลังคาราวกับค้อนนับร้อยฟาดลงพร้อมกัน เธอยืนนิ่ง มือยังจับลูกบิดแน่น เหงื่อเย็นไหลจากขมับ แม้อากาศจะหนาวจัด เสียงเด็กร้องไห้ยังคงดัง สลับกับเสียงผู้หญิงเคาะประตู เธอทำอะไรเขาเปิดเดี๋ยวนี้ น้ำเสียงนั้นเริ่มสั่นเครือ เหมือนมีทั้งความโกรธ และความกลัว เธอขยับมือช้า ฮ่าฮะ บิดลูกบิดอย่างระมัดระวัง ประตูเปิดออกช้า ฮ่าฮะ เสียงบานพับดังเอียด กรีดเข้าแก้วหู ตรงหน้าบ้าน มีผู้หญิงคนหนึ่ง ยืนเปียกปอน แต่งหน้าหลุดเลอะไปกับน้ำฝน ในอ้อมแขนของเธอ มีเด็กหญิงตัวเล็ก ฮ่าฮะ อายุไม่เกิน4 ขวบ หน้าซุกอยู่กับบ่าของแม่ เด็กคนนั้นเงยหน้าขึ้น และสบตากับเธอ ดวงตาของเด็กหญิง คือดวงตาเดียวกับเขา ผู้ชายที่จากไปเมื่อคืนนี้ ดวงตาที่เคยจ้องมองเธอด้วยความเย็นชา เธอถอยหลังหนึ่งก้าว หัวใจเต้นแรง ทุกภาพในหัวเริ่มกระจัดกระจาย เธอฆ่าเขาใช่ไหม ผู้หญิงคนนั้นพูด น้ำเสียงสั่น แต่แฝงด้วยแรงกดดัน เธอไม่ตอบ แต่สายตาจับจ้องเด็กหญิงในอ้อมแขน เด็กคนนั้น เงยหน้าขึ้นช้า ฮ่าฮะ ริมฝีปากแย้มยิ้ม ก่อนจะพูดเบา ฮ่าฮะ แม่คะนั่นผู้หญิงที่อยู่ในกล่องใช่ไหม ประโยคนั้นทำให้ทุกอย่างในตัวเธอหยุดนิ่ง ในกล่อง กล่องไหน เด็กคนนี้เคยเห็นอะไรมาก่อน ทำไมถึงพูดประโยคนี้ออกมาได้ เสียงฝนหยุดลงทันที บรรยากาศกลับกลายเป็นเงียบสงัด เธอค่อยๆยื่นมือออกไป หวังจะสัมผัสเด็กคนนั้น แต่เด็กหญิงก้าวถอยหลัง ซุกหน้าลงกับไหล่แม่อีกครั้ง และพูดขึ้นอีกครั้ง หนูไม่อยากกลับไปอยู่ในกล่องนั้นแล้ว ดวงตาของแม่เด็กเริ่มเบิกกว้าง ร่างกายสั่นไหว เธอกอดลูกแน่น แล้วหันกลับ แต่ก่อนจะก้าวเท้าไป เธอหันกลับมามอง บ้านนี้มันมีบางอย่างไม่ปกติ เธอพูด เสียงแข็งขึ้น ลูกฉันบอกว่าเธออยู่ในกล่อง ทั้งที่ยังไม่เคยเข้ามาในบ้านนี้เลย หญิงสาวในบ้านไม่พูดอะไร ริมฝีปากเม้มแน่น สายตาเย็นเฉียบ เธอรู้แล้วว่า เด็กคนนั้น เห็นสิ่งที่ไม่ควรเห็น หรือบางที สิ่งนั้น ยังไม่ไปไหนเลยก็ได้ เธอหันกลับไปมองภายในบ้าน รอยเท้าบนพื้นพรม หายไปแล้ว ห้องนั่งเล่นว่างเปล่า แต่เงาบางเงา ยังคงสะท้อนอยู่ในกระจก เงานั้น ไม่ใช่ของเธอ เธอกลืนน้ำลาย ฝืดคอ เสียงนาฬิกาบนผนังดังติ๊ก ติ๊ก ติ๊ก ดังราวกับจะหยุดเวลา เงาในกระจก ขยับช้า ฮ่าฮะ แม้เธอยืนนิ่ง มันยกมือขึ้น แต่ไม่ใช่มือเธอ นิ้วยาวซีด เล็บแตก มีเลือดแห้งเกาะตามขอบ เธอหันขวับ หลังวาบเย็นเฉียบ แต่ข้างหลังก็ยังว่างเปล่า เมื่อหันกลับไปที่กระจกอีกครั้ง เงานั้น ยังคงอยู่ ไม่หายไป ไม่เลือน กลับยิ่งชัดขึ้นเรื่อยฮ่าฮะ เหมือนมันกำลังก้าวออกมาจากอีกด้าน กระจกสั่นไหว เป็นระลอกคลื่น เสียงหวีดบางอย่างเริ่มแทรกเข้าหู ความถี่สูง เหมือนเสียงกรีดของคนที่ไม่สามารถเปล่งเสียงได้ เธอถอยกรูด หัวใจเต้นโครมคราม มือหนึ่งคว้าไปที่มีด แต่มีดที่เคยวางไว้บนโต๊ะหายไป เสียงฝีเท้า ดังจากชั้นบน ช้า หนัก เหมือนมีคนเดินลากขาลงมา แต่เธออยู่คนเดียว ไม่มีใครควรอยู่บนชั้นสอง เธอวิ่งไปล็อกประตู แต่ทันทีที่มือแตะลูกบิด มันหมุนเอง หมุนจากอีกด้าน เสียงคลิกของกลอนประตู ดังเบา ฮ่าฮะ แล้วบานประตู ก็เปิดออกเอง สายลมเย็นจัด พัดสวนเข้ามา กลิ่นเน่า กลิ่นเลือด กลิ่นเหล็ก ตีขึ้นจมูก ตรงประตู ไม่มีใครยืนอยู่ แต่รอยเลือด ลากยาวจากหน้าบ้าน เข้ามาในห้อง เป็นทาง เหมือนมีใครถูกลากเข้าไปข้างใน ปลายรอยเลือดนั้น มุ่งไปยังกล่องไม้ใบหนึ่ง กล่องที่เธอ ไม่เคยเห็นมาก่อนในบ้านหลังนี้ กล่อง เก่า ผุ มีตะปูตอกแน่นรอบขอบ และมันขยับเองได้ เธอยืนจ้องกล่องไม้ ไม่กระพริบตา เสียงบางอย่าง ดังมาจากข้างใน เสียงข่วน เสียงเล็บ เกาไม้แกรก ฮ่าฮะ ถี่ขึ้น แรงขึ้น ฝาไม้กระเพื่อม เหมือนมีบางอย่างดิ้นอยู่ด้านใน จังหวะนั้น บ้านทั้งหลัง เงียบงัน แม้แต่เสียงฝน ก็หายไป มีเพียงเสียงขูดไม้ กับเสียงลมหายใจของเธอเอง ที่เริ่มขาดช่วง ที่ ตื่น เธอก้าวเข้าไปใกล้กล่อง ทีละก้าว พื้นไม้ลั่นเอียดใต้ฝ่าเท้า มือของเธอสั่น เหงื่อเย็นไหลผ่านนิ้ว แต่เธอก็ยื่นไปแตะกล่องนั้น แผ่นไม้เย็นเฉียบ เปียกชื้น แล้วเสียง ก็ดังขึ้นอีกครั้ง ครั้งนี้ เป็นเสียงของเด็กผู้หญิง เบา แผ่ว เหมือนกระซิบจากใต้พื้น แม่ หนูหนาว เธอชะงัก มือแข็งค้าง แม่ อย่าปล่อยหนูไว้ในนี้อีก ดวงตาเธอเบิกกว้าง เธอจำเสียงนี้ได้ มันคือเสียงเดียวกับเด็กหญิงหน้าบ้าน แต่เธอยังไม่ทันได้ขยับ ฝาไม้ ก็เปิดออกเอง เสียงตะปูที่ตอกแน่น ดีดตัวออกทีละตัว ดังแกรก แกรก เหมือนมีมือจากข้างใน ค่อยๆดันขึ้น ภายในกล่อง มืดสนิท แต่ลึกจนมองไม่เห็นก้น กลิ่นเน่าโชยขึ้นแรงกว่าเดิม แรงจนเธอต้องยกมือปิดจมูก แล้ว มือหนึ่ง ก็โผล่พ้นจากกล่อง ไม่ใช่มือเด็ก แต่มือของผู้ชาย นิ้วหักผิดรูป ข้อมือบิดเบี้ยว แขนขาวซีด มีรอยสักตัวอักษรภาษาอังกฤษ ที่เธอจำได้แม่น ชื่อของเขา สามีที่ไร้หัวใจของเธอ คนที่นอนตายใต้โต๊ะเมื่อคืนนี้ แต่ตอนนี้ มือของเขากำลังปีนออกจากกล่องนั้น เธอผงะถอยหลัง หัวใจเต้นแรงจนหูอื้อ ร่างกายไม่ยอมขยับ แม้สมองจะสั่งให้หนี มือของเขา ยันขอบกล่อง แล้วตามมาด้วยแขนอีกข้าง ร่างสูงโปร่ง ค่อยๆโผล่พ้นจากความมืด ศีรษะของเขา เงยขึ้นช้า ฮ่าฮะ ดวงตาคู่นั้น ไร้ชีวิต แต่จ้องตรงมาที่เธอ ใบหน้าเต็มไปด้วยรอยแผล เหมือนผ่านการขูดถู และถูกบีบอัดในที่แคบ ริมฝีปากแตก เลือดแห้งกรัง แต่เขายิ้ม ยิ้มกว้าง เหมือนตอนที่เขายืนในพิธีแต่งงานกับเธอ ในที่สุด เสียงแหบพร่าแทรกออกมาจากลำคอของเขา เธอก็เปิดกล่องเอง เธอสะอึก ความเย็นวิ่งขึ้นสันหลัง ขาอ่อนแรง แทบสุด เขาขยับก้าว หนึ่งก้าว สองก้าว เสียงฝ่าเท้าดังเปียกแฉะ ราวกับหยดน้ำเน่าไหลไปตามพื้นไม้ รอยเลือด ตามติดเขาทุกย่างก้าว ฉันอยู่ที่นี่มาตลอด เขาพูด น้ำเสียงเต็มไปด้วยความอาฆาต เธอคิดว่าฆ่าฉันแล้วทุกอย่างจะจบเหรอ เธอส่ายหน้า พยายามถอย แต่หลังชนผนัง เขาหยุดยืนตรงหน้าเธอ ระยะห่างไม่ถึงคืบ ดวงตาคู่นั้น ลึก ดำ และดูดกลืนทุกสิ่ง บ้านหลังนี้ กล่องใบนี้ มันเป็นพันธะของเรา เขายกมือขึ้น แต่ใบหน้าเธอเบา ฮ่าฮะ นิ้วเย็นเฉียบ ชื้น เหมือนนิ้วศพ และเธอจะไม่มีวันออกไปจากที่นี่อีกเลย ทันใดนั้น กล่องไม้ด้านหลัง ขยายใหญ่ขึ้น เสียงแผ่นไม้ลั่นสะเทือน พื้นบ้านสั่นไหว ทุกอย่างในบ้าน เริ่มถูกดึงเข้าหากล่องนั้น ภาพถ่าย เฟอร์นิเจอร์ และแม้แต่เงาของเธอเอง เงาของเธอ หลุดจากฝ่าเท้า ถูกดูดเข้าไปก่อน เธอกรีดร้อง เสียงแตกพร่า แต่ไม่มีใครได้ยิน ฝาผนังรอบตัว เริ่มหลุดลอก เหมือนหนังที่ถูกละออก ทุกสิ่ง ค่อยๆพังทลาย ดึงเธอเข้าสู่ความว่างเปล่า เขายังคงยืนอยู่ตรงนั้น นิ่ง เย็นชา ใบหน้ายิ้มอย่างพึงพอใจ เราจะเริ่มต้นใหม่ ในที่ที่ไม่มีใครตามหาเราเจอ เธอพยายามคว้าขอบประตู แต่ไม้ก็ละลายเหมือนขี้ผึ้ง นิ้วของเธอจมหายเข้าไป แรงมหาศาล กระชากข้อเท้า ร่างเธอลอยขึ้นจากพื้น พลิกกลับหัว หัวใจแทบหยุดเต้น ภายในกล่อง ลึก ดำ ไร้จุดสิ้นสุด แต่ลึกลงไป มีเสียงบางอย่าง หัวเราะ เบา ฮ่าฮ่าซ้อนกันหลายเสียง เหมือนใครบางคน หลายคน เคยถูกส่งมาที่นี่ก่อนเธอ เขาก้าวตามเข้ามา อ้อมแขนเย็นเฉียบโอบรัดร่าง กดแน่น เหมือนจะไม่ปล่อยอีกตลอดกาลในเมื่อเธอเคยสัญญา ว่าสามีภรรยา จะไม่พรากจากกัน เธอกรีดร้องอีกครั้ง แต่เสียงนั้น จมหายไปกับความมืดในกล่อง ประตูบ้าน ปิดลงอย่างแผ่วเบา พร้อมกล่องไม้ ที่ค่อยๆหดเล็กลง กลับสู่มุมเดิม เหมือนไม่เคยเปิดออกมาก่อน ภายในบ้าน เงียบ สนิท มีเพียงเสียงนาฬิกา ที่ยังคงเดินต่อไป ติ๊ก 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 เช้าวันต่อมา แสงแดดลอดผ่านม่านหน้าต่าง สาดลงบนพื้นไม้ที่สะอาดหมดจด บ้านหลังนั้น เงียบสงบ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น กล่องไม้ วางอยู่มุมเดิม นิ่งสนิท ฝาปิดสนิทแน่น ไม่มีเลือด ไม่มีร่องรอย ไม่มีแม้แต่เงาของเธอ เพียงแต่ รูปแต่งงานที่เคยตั้งอยู่บนหิ้ง ถูกแทนที่ด้วยกรอบเปล่า และภาพถ่าย ที่เคยมีใบหน้าของเจ้าสาว ตอนนี้ กลายเป็นใบหน้าว่างเปล่า เลือนหาย เหมือนไม่เคยมีอยู่จริง เพื่อนบ้านที่เดินผ่าน มองบ้านหลังนั้นด้วยสายตาว่างเปล่า ไม่มีใครจำได้ว่า มีหญิงสาวอาศัยอยู่ที่นี่ ไม่มีใคร จำได้ว่าเคยมีงานแต่งงาน หรือเสียงหัวเราะของเธอ บ้านทั้งหลัง กลืนเธอไปอย่างเงียบงัน และภายใต้พื้นไม้ ลึกลงไป เสียงกระซิบแผ่วเบา ยังคงลอยออกมาเป็นระยะ เราจะอยู่ด้วยกัน ตลอดไป เสียงนาฬิกายังเดินต่อ ติ๊ก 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 พันธะร้าย ผูกไว้ด้วยคำสาบาน ที่ไม่มีวันหลุดพ้น